สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊จุ๊
พร้อมพร้อมพร้อม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ยังไม่มีคนดูเลย แป๊บนึงผมเพิ่งเปิด
มาแล้วไหม มันต้องกดตรงนี้ นี่เห็นไหมมันกิ๊บ
อ่าแล้ว
อืม
เนยเนยสวัสดีค่ะ นะฮะก็เพิ่ง น่าจะแดงหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ ชื่อน้อยนะ
ทอฝันค่ะ
ไม่ใช่ ฮะ
น้องทอฝันค่ะ
ทอฝันคุณทอฝัน50 กว่าคนสวัสดีครับ อยู่กับน้องทอฝันที่ไหนครับนี่
ที่ราชภูมิคลินิกสาขาสุขุมวิท49ค่ะ
รัศภูมิคลินิกนะฮะสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับพี่ภูมิพัฒน์สวัสดีครับ100 กว่าคนละมาละ
วันนี้นะคะ
เมื่อกี้ทำอะไรไปเมื่อกี้ทำไมหน้าแดงๆเพราะอะไร
อาไว้ค่ะ ทำเครื่องเลเซอร์อาไว้ค่ะ
ฮะ
เครื่องอาไว้ค่ะเลเซอร์อาไว้
ไว้มันเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำให้หน้าใสค่ะ
ทำให้หน้าใส
ใช่
ใสยังไงใสหัวไปหรือว่ายังไง
คือใสใสใสกิ๊กไปเลยค่ะ
ใส่กิ๊กเลย
ใช่
นะฮะสวัสดีคนดู100 กว่าคนตรงนี้นะครับผม120 กว่าคนนะครับผม
ร้อยล้านคน
ฮะ
100 ล้านคน
ร้อยอ๋อพี่ก้อสวัสดี
100 ล้าน
นะครับผม ทำหน้าใสนะฮะต่อไปทำอะไรเชิญครับ
ทำทรีทเมนต์ค่ะด้วยเครื่อง 6 in 1 นะคะ
ทิปเมนต์ ฮะ
จะลบรอยแดง
ครับผม
นะคะ ในตัวยาก็จะมีวิตซีนะคะ 15% แล้วก็ไอยาค่ะผสมด้วยกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำทรีทเมนต์ประมาณ 20 นาทีให้กับคุณบอลนะคะ
ครับ
จากรอยแดงๆก็จะแบบหายไปเลยแล้วก็หน้าก็จะแบบ นุ่มๆขึ้น
อมชมพู
อมชมพูใช่
อ๋อ นะฮะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ
เริ่มนะฮะ รัศภูมิคลินิกนะฮะ
เย็นนิดนึงนะคะ
มีเย็นนิดนึงอ๋อ
<laughs>
ตอนนี้อยู่ที่สุขุมวิท 49 มีเรียบทางด่วน เรียบด่วนนะหลังเซ็นทรัลอีสต์วิล
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มีรัตนทิเบศรแล้วก็มีพระราม
ใช่
2นะฮะ พี่นุ้ยสวัสดีครับลูกพี่ พี่นุ้ย
พี่นุ้ยเชิญยิ้มเหรอคะ
เชิญยิ้มนี่
เหรอคะ เดี๋ยวเชิญมาเลยค่ะ
ชวนเขาบ่อยมาก
นะคะ
ชวนเขาบ่อยมาก พี่นุ้ยอุ้ยลุงถั่วแระสวัสดีครับ งานที่ปอยเปิดเรียบร้อยฉีดปากได้ไหมครับหมอคุณต้อยคุณอย่ามา พี่นุ้ย
แต่เรามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ
ครับน้องเนี่ยอยากจะให้พี่นุ้ย มาที่เดียวกับน้องไอ้ตั๊กก็มาที่นี่พี่นุ้ย ครับรัศภูมิคลินิกพี่ ของดีน้องแนะนำนี่ของดี นะฮะ นะครับผม พี่ต้อยอย่าเกรียนนะพี่ต้อยคุณต้อยนะฮะตอนนี้พี่นุ้ยอยู่คุณอย่าเกรียนนะผมบอกให้นะผมบล็อกนะผมบอกให้นะคุณอย่ามาตลกอะไรในช่องผมไม่เอานะพี่ต้อยนะฮะพี่นุ้ยอยู่นะครับคุณอย่านะ หรือว่าใครไม่ดูไปดูนะช่องพี่นุ้ยนะฮะบุกโจ๊กเกอร์นะครับไปดูสนุกสนานมากเลย
อันนี้จะเป็นหัว
เป็นหัวอะไรฮะ
อัลตราซาวน์นะคะ
เอามาพูดให้หมดตกใจหมดหัวนะ
อัลตราซาวน์จะช่วย
อัลตราซาวด์
ใช่จะช่วยผัก
ช่วยดูสิครับว่าผมจะได้ผู้หญิงผู้ชายฮะ
จะช่วยอ๋ออันนั้นคนละซาวกันแล้วค่ะคุณบอล
อ๋อนะฮะ
อันนี้จะช่วยผลัดวิตามินเข้าสู่ผิวนะคะมันจะซึมซับเข้าไปประมาณ10 เท่าของการผัดด้วยมือนะคะ
อ๋อ
ใช่
พี่นุ้ยครับ มากับน้องไหม พี่นุ้ย คุณหมอเคยชวนพี่นุ้ยแล้ว ใช่คุณหมอเคยชวนพี่นุ้ยแล้วแต่พี่นุ้ย ยังไม่ว่างมา
ต้องขอคุณตั๊กสิริพรก่อนใช่ไหมคะ
ไม่พี่นุ้ยมาทำได้แต่แบบชาวกล้วยสวัสดีเจ้าของผลงานเพลงไม่มีใครต้องตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก มีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง รักคนอื่นนี่คือตอนแรกอ่ะอันนี้คือหน้าใสนะฮะ
หัวนี้มันจะออกร้อนๆหน่อยนะคะอุ่นๆ
โอ้ยหลวงพี่ตู้สวัสดีครับ นะฮะ ก็คือทำ เอาไว้ครั้งต่อไปนะครับน้อง จริงหรือเปล่า13น้องมาอีกพี่นุ้ยเอาไง พี่นุ้ย พี่ไม่เจ็บพี่นุ้ย ลูกพี่ไม่เจ็บพี่นุ้ยถามไอ้ตั๊กดูตอนแรกไอ้ตั๊กกลัวนะ คือจะบอกว่าตั๊กอะ ตั๊กบริบูรณ์อะเคยไปทำที่อื่นน้องสองฝัง
ค่ะ
แล้วคือมันเข้าไปโบนแล้วดูรู้สึกว่ากระด้าง
อืม
พี่ก็เลยบอกตั๊กคุณลองมาที่นี่คุณ ถามคุณหมอหน่อยรู้จักพี่ต้อยไหม
รู้จัก
คลินิกชื่ออะไรรัศภูมิครับ รัศภูมิคลินิก ฮะ อ๋อ เอา13นี่พี่ไปพิษโลก เอาเหรอฮะ อ๋อ ได้พี่หรือว่าวันอื่นเดี๋ยว ผมว่า พี่นุ้ยว่างวันไหนหรือว่า เพราะคุณหมอ ถ้าใกล้บ้านเราสุดพี่นุ้ยใกล้พี่นุ้ยก็คือเลียบด่วนครับพี่อยู่หลังเซ็นทรัลเลยพี่นุ้ย อยู่หลังเซ็นทรัลเลย ดูแบบ
ที่สำลีให้หนูหน่อย
เห็นไหมดูหน้าพี่ผัดไทยเห็นไหม หน้าพี่ผัดไทยสวยนะ
ใช่
โอ้โหหน้าพี่ผัดไทยแบบเด้งเลยอ่ะหน้าเหมือนเด็กแบบเด็กอายุแบบ18 19อ่ะ คุณหมอเก่งมาก โอ้พี่แป้งฝุ่นสวัสดีครับโอ้พี่แป้งฝุ่น มีงานเมืองกาญบ้างไหมครับพี่ มีวันที่8 ธันวาครับน้องชาย พี่นุ้ยอยากให้พี่นุ้ยแบบหน้า เปล่งปลั่ง อ๋อใช่คุณหมอที่ผมต้องทอง
ใช่ค่ะ
จมูกโด่งๆไหมคะถูกต้องครับเคยเห็นในจีถูกต้องคุณหมอรัศภูมินี่แหละครับ นี่แหละฮะคือปรับรูปหน้าปรับโครงหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะ พี่นุ้ยออกพี่นุ้ยไปพิษโลกเหรอ13โอ้ ไอ้ที่แดงๆเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมได้ทำเลเซอร์หน้าขาวนะไอ้หน้าใสเนาะ
ใช่ค่ะเลเซอร์หน้า
ทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อย่าถามว่าทำได้ตั้งอยู่คุณมีเงินเมื่อไหร่ นะฮะ คิดถึงพี่ยักษ์ฮาจุงเบยไอ้แป้งเดี๋ยวกูจะบล็อกมึงนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้แป้ง นะพี่ยักษ์ฮาจุงเบยกูจะบล็อกมึงนะไอ้แป้งนะ อย่าถามว่าทำได้แต่อายุเท่าไหร่ค่ะ คุณมีเงินเมื่อไหร่แค่นั้นเอง FC ครับขอบคุณมากครับคุณอ้นจงอาขาวสวัสดีครับ13แป้งผุนว่างไปหาอะไรทำใช้แป้งไป นะฮะ คือเลเซอร์ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรครับน้องทอฝัน
หน้าใสค่ะแล้วก็ตัวเนี้ยหลังจากทำไปนะคะใช้ชีวิตได้ปกติเลยทาครีมออกไปดินเนอร์หรือว่าไปทำอะไรได้เลยที่ว่าเลเซอร์ไม่มีรอยแผลอะไรเลยค่ะ
อ๋อถ้าดินเราไม่ไปดินเนอร์ไปดินเหนียวได้ไหม
ดินเหนียวได้ค่ะหรือว่าจะไปดินทรายก็ได้ค่ะคุณบอล
เฮ้ย ทุกคนคุณทอฝันตลก คุณบ้าไปแล้ว โอ้เป็นไงพี่นุ้ยชอบไหมครับ มุกของน้องทอฝันพี่นุ้ยครับเอาไงดีครับพี่นุ้ย เคยทำให้พี่ตั๊กยังเคยเจอพี่ตั๊กยังไม่เคยเจอ
ยังค่ะเจอแต่คุณบอลเนี่ยค่ะ
นะฮะ มีงานแถวลพบุรีไหมวันที่1ครับพี่เคสวัสดี วันที่1 ธันวาครับงานฤดูหนาวลพบุรี พี่นุ้ย มาไหมสรุปบอกน้องเลยพี่นุ้ยยังไงลูกพี่
ทัศภูมิยินดีต้อนรับนะคะ
พี่เคไม่ชวนพี่เคพอดีน้องมางานแถวสุขุมวิทพอดี และนี่คือเป็นสาขาใหม่ ที่
อ่า
ไม่เคยมานะฮะ พี่เคหน้าดีอยู่แล้วไม่ทำอะไรอีกอะ
ทำที่เมนหน้าใสก็ได้ค่ะเลเซอร์หน้าใสก็ได้
นะฮะ สิงโตโอเคได้พี่เคเดี๋ยวน้องไอ้นั่นไป
โอเค
พี่นุ้ยไลฟ์หรือเปล่าครับพี่นุ้ย
ขออัลตราซาวด์เสร็จแล้วนะคะ
ไลฟ์ไหมครับลูกพี่
เดี๋ยวนิดนึงนะคะ
แต่โชคดีมากเลยคือแบบ ไม่รู้คุณหมออยู่ที่นี่ใกล้มากเลยอะ ซอฟต์ไฟหล่อแล้วอุ้ยเหรอคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ทำในสุขุมวิทเหรอครับใช่ครับ อยู่ที่สุขุมวิท49นะฮะรัศภูมิคลินิกรัศภูมิ คอร์สหนึ่งประมาณเท่าไหร่ ต้องมาคุยอะฮะ
ขอ ต้องมา consult กับคุณหมอหรือว่าอาจารย์ก่อนค่ะ
ใช่ต้องมา consult คุณหมอก่อน นะฮะ
เพราะว่าแต่ละผิวหน้าของแต่ละคนจะไม่เท่ากันใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันถูกต้องถูกต้องนะฮะ
เพราะว่าคุณบอลเขาทำงานหนักเกินไปค่ะหน้าแบบดำคล้ำเครียดก็เลยต้องมาเลเซอร์หน้าใสค่ะ
หน้าถ่ายแบบคุณหมอ แก้วสวัสดีใช่คือไปถ่ายรายการกลางแดดไงเจอแดดแล้วไม่ได้ลงไม่ลงกันแดด
อืม หลังจากทำไปต้องทากันแดดหรือว่าเลี่ยงแดดเยอะๆนะคะ
โอ้โหนี่แหละสำคัญเลยต้องโบ๊ะแดดไอ้ทุย ต้องโบ๊ะแดดต้องโบ๊ะกันแดดอันนี้เรียกทำอะไรครับไม่เมื่อกี้ทำอะไรนะเมื่อกี้
เลเซอร์หน้าใสค่ะ
เขาเรียกอะไร มีศัพท์
เอาไว้ค่ะ
อาไว้ อาไว้นะครับ อาไว้เสร็จแล้วก็เราก็จะ ทิปเมนต์
ทรีทเมนต์ค่ะด้วยเครื่อง 6 in 1 ค่ะ
อาไว้นะครับ ดีมากเลยอ่ะ ดีมากๆสามารถไปใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช่
แต่คุณจะต้องเลี่ยงแดด เลี่ยงแดดหมายถึงว่า คือ ก็ไม่ควรเอาหน้าไปสู้กับแดดอ่ะ หันตูดให้แดดได้ไหม คุณทอฝัน
ได้ ได้ค่ะ
หันตูดให้แดดได้นะฮะโอเค
ใช่ แล้วก็หันแต่ ฟังแล้วหนูยังไม่ได้พูดอะไร
<laughs> คือจะบอกว่าน้องๆหรือว่า ที่นี่น่ารักทุกสาขาน่ารักทุกคนพูดจะเฮฮาทุกคนนะทุกคน นะฮะ คุณแก้วขามนะคุณแก้วเฮ้ยแก้วทำดีมากหน้าใส อาจารย์ไพโรจน์สวัสดีครับ อาจารย์ไพโรจน์ คือผิวมันคล้ำไงมันทำงานอยู่กับไฟกับแดดเยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อทำแล้วต้องปกป้องผิวจาก UV ใช่ฮะ พี่ผู้หญิงคือ ตามบุ๊กพี่บอลเก่งน่ารักโอ้
ขอบคุณค่ะ พี่บอลเป็นกันเองมากเลยนะคะ
แก้มชมพูมากเฮ้ยเขาบอกแก้มชมพูมากขอบคุณมากครับคุณกวาง
เพราะว่าที่คุณบอลทำเอาไว้ไปค่ะหน้ามันก็จะอมชมพูนิดนึง หลังจากที่เราทำเครื่องเอาไว้ไป
คือจะบอกว่าไม่ต้องทายาชานะทุกคนไม่ต้องแปะยาชาไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นคือเหมือนแบบเมื่อกี้เหมือน คืออารมณ์เหมือนมดกัด
เหรอเมื่อกี้คุณบอลบอกว่าคุณบอลไม่โดนมดกัดไม่เคยโดนมดกัด
คือพี่ไม่รู้จะเปรียบเทียบให้คนเขาเข้าใจยังไงอะ
ใช่
ของขวัญวันดีหนู
เครื่องนี้ไม่ต้องแปะยาชาเลยค่ะ
น่าให้พี่แจ๊สมาทำ แพงไหม ติดต่อมาที่รัศภูมิคลินิกเลยครับ
inbox สอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ
inbox สอบถามข้อมูลได้เนาะ
มีแอดมินรอตอบอยู่ค่ะ
ครับผมแอดมินรอตอบนะฮะ แอดคาราบาวก็จะอีกช่องทางหนึ่งนะฮะ
M100 ก็อีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย คุณชอบป่าเล่นมุกอีกแล้วหมอขาวมาก เดี๋ยวก่อนนะคือให้ดูหน้าคือไปดูหมอขาวมาก
ไม่ค่ะหนูไม่ใช่หมอค่ะหนูเป็นพนักงาน BT ค่ะ
น้องไม่ใช่หมอ พนักงานอะไรนะคะ
BT ค่ะ
BT คือ
พนักงานทรีทเมนต์เป็นผู้ช่วยหมออะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ช่วยหมอนะครับ
ใช่
ตอนนี้คุณหมอรัศภูมิก็ คุณหมอกำลังติดเคสอยู่นะครับ เป็นเคสโทรศัพท์ที่เขาเพิ่งซื้อมาใหม่นะติดเคส ใช่ป่ะ
ใช่ <laughs> เคสใหญ่ด้วยนะคะ
เคสใหญ่ด้วยนะฮะ
ใช่
เคสเล็กเคสใหญ่เราดูยังไงฮะ
ก็น่าจะเข้าวงการมานานพอสมควรแล้วอะค่ะ ใช่ เป็นที่ช่อง 7
นะฮะ อันนี้ก็คือทำหน้าใสนะครับเผื่อบางคนเข้ามาดู เคสอูมด้วยเปล่าครับ เคสอูม
คืออะไรคะ
คุณฮะ คุณก็ตลกไปเรื่อยนะเคสอูมนะพี่หลุยสวัสดี พี่หลุยสวัสดีครับ บอกให้เขาทำหน้าตลกตลก คุณหลุยคุณเดี๋ยวผมจะบอกคุณนะ ที่นี่มีที่เม้นรังแคไหม
ที่เป็นผมอยู่ครับ
ฮะ
มีที่เม้นผมนะคะ
ที่เป็นผม
รู้จักพี่หลุยไหม
รู้จัก
พี่หลุย
พี่หลุยนี่อาจารย์รู้จักเจอพี่หลุยแล้วจะถามอะไรพี่หลุยอ่ะ
ถามได้เหรอครับ
พูดเลย
น่าจะปลูกผมป่ะคะ
ปลูกผมไหมครับ
ปลูกผมที่
ไม่ใช่เรื่องรังแค
ผม
นี่มีนะคะ
ฮะ
เรื่องรังแคครับ
อะไรถามเลยถามเลยถามเลย
ผมไม่กล้าถามครับ
ถามเลยถามได้
คุณบอล
อ๋อที่นี่มีทีมเป็นรัง ทีมเป็นผมนะครับ
เอาพี่หลุยเขาเป็นอะไรอ่ะ
พี่หลุยเขา มีรังแคครับ
อ๋อเหรอเอาพี่หลุยมีรังแคเหรอฮะ
อันนี้พวกหนูพูดตามพี่บอลนะคะ
น้องหัวเราะดังไป <laughs> พี่หลุยบอกน้อง เคยดูก็มาดิครับไหม
ดูครับ
ไม่
ทอฝันเธอเงียบนะเธอไม่เคยดูสิ
ดู ดู
ฝันดูแต่พี่บอลไง
อ้าวก็มาดิครับไง
ก็มาเลยครับไง
ไม่เคย
โอ้ตาย เธอไม่ใช่วัยรุ่นละ
หนูยังเด็กอยู่เลย
อายุเท่าไหร่เด็กอ่ะ
27ค่ะ
ไม่เด็กแล้วแหละ มีลูกยัง
เอา ยังไม่มีค่ะ
แล้วแฟนทำอะไรครับ
แฟนเป็นพนักงาน SA อยู่ศูนย์บริการโตโยต้าศูนย์บริการต้อนรับอะค่ะ
คืออะไรวะ อ๋อโตโยต้าสาขาอะไร
พระราม 4
โอ้โหพระรามสี่ด้วย
ใช่
ใส่เลย
ฮะ
ใส่เลย
ใส่ไปไหนคะ
นี
เฮ้
่
มุกมาอีกแล้ว
พี่หลุยเอาไง จะทิ้งเม็ดรังแคเปล่าจะได้บอกเขา
หมายถึงว่าเอาไงกับน้องคนนี้
พี่เอาหน้าไปบูรณะได้ป่ะพี่หลุย
ที่อยู่นะ
มีที่เม็ดบำรุงเส้นผมด้วยนะพี่บอล
เขาพี่หลุยเขามีที่เม็ดบำรุงเส้นผมนะพี่หลุย
บำรุงเส้นผม
ใช
ให้เส้นผมแข็งแรงลดการหลุดร่วง
่
ลดการหลุดร่วงของรังแคเหรอรังแคได้ก่อนแน่ๆเหรอหรือไง
ของเส้นผม
อ๋อ
รังแคไม่เกาะ
เหมือนไป บำรุงเส้นผมเหมือนเราบำรุงหน้าแหละแต่เปลี่ยนแต่ว่าตัวยาเครื่องจะไป ทำให้ผม คนละเครื่องกัน
อืม
เหมือนบำรุงให้รากผมแข็งแรงลดการหลุดร่วง
อืม
ให้รากผมแข็งแรง
เฮ้ยผมรู้สึกว่า มันหน้ามันโอเคขึ้นมากเลย <laughs> พี่หลุยบอกอ้วนเบาได้เบา
หัวนี้จะเย็นๆนิดนึง
อุ้ยมันสบายหน้ามากเลยอะทุกคน
อันนี้เป็นไม้ทองคำค่ะลองไว้เลย
ฮัลโหล เรารักกันเลย เห็นไหมชั้นนี้ตลกตลก คิ้วดกมากค่ะคิ้วใคร มาถึงคิ้วใคร คิ้วผมเหรอ แหมคุณนี่แค่สาขาย่อย สำนักงานใหญ่เยอะกว่านี้เยอะเลยครับคุณเคยเห็นป่าเมซอนไหมคะ คุณป่าเมซอนเปิดมามีอนาคอนด้าด้วยอ่ะ อย่างน้อยให้น้องเขาทำงานได้เหนื่อยๆได้หัวเราะได้ผ่อนคลาย
หนูว่าจะไม่เสร็จตอนหนูได้คำนั่นแหละ
หนูเป็นคนเสร็จยากเหรอ
อุ้ยหมายถึงว่าทำหน้าคนไข้
ก็ใช่ไงเป็นคนเสร็จยากทำ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
หนูคิดถึงอะไรคะเคยจับอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอคะใช่ครับผม อยากจะบอกว่าหรือว่าใครมาทำที่สาขาสุขุมวิทอยากเจอน้องทอฝัน request ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เออเฮ้ยเพลินน้องเป็นคนเฮฮานะทอฝันเป็นคนเฮฮาทุกคน
มา สุขุมวิทเจอหนูได้ค่ะเพราะว่าหนูประจำสาขานี้ยกเว้นวันหยุดเท่านั้นนะคะ
อืม อืม
จะไม่เจอ
เพลิดเพลินมากเลย สบายไหมคะสบายมากเลยค่ะคุณ มันแบบสบายเลยอะค่ะ
เสียงเป็นอะไรก่อน
ก็คือแบบว่าคือแบบมีคนถามว่าทำแล้วเป็นยังไงอะหรอคือมันสบายอ่ะ
เสียงเป็นอะไรคะ
แต่ถ้าผมทำกับคุณหมอก็ผมก็จะเป็นอีก feel นะ พี่จะไปพี่จะได้เจอน้องทอผ้าใหม่ คนละคนพี่หลุยเดี๋ยวนี้น้องทอเขาไม่ใช่ทอผ้าไหม
ทอผ้าไม่มีค่ะมีทอฝันแต่ว่าขาดมาวินคนเดียวก็พอ
นี
นี่
่ คุณเสกอยู่ญี่ปุ่นไหมคุณเสก คุณเสกยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่ไหม ถ้ายังอยู่ผมอยากให้คุณไปร้านนั้นดูของให้ผมหน่อยอะคุณเสก คุณเสก หน้าพี่บอลดูเด้งมาก
เดี๋ยวลองให้สัมผัสตอนจบค่ะ มันจะแบบนุ่มๆ
ดูดิ เสก เสกยังเสกไปร้านนั้นมันไหนอะร้านที่เสกเคยพาพี่ไปอะที่พี่เดิน เดินชั้นล่างชั้นบนที่มีของเยอะๆอะเสกเอ้ย เสกอยู่กี่วันกลับวันไหน เสกจะมีไปร้านนั้นไหมเอ่ยเสก ไปวันพฤหัสครับ จริงป่ะ เฮ้ยอยากให้ดูเสื้อให้หน่อยอะ อยากได้เสื้อเสก จริงเปล่ามีแบบไหนบ้างตัวเธอส่งมาด่วน ไม่ต้องส่งกลุ่มใหญ่แล้วส่งเฉพาะฉันเด้อเดี๋ยวฉันจะโดนแฮปไปก่อน อาจารย์บอลครับเมืองกาญจน์ปีนี้ลงวันไหนวันที่8ครับ วันที่8นะทุกคนวันที่8เดี๋ยวไปถ่ายให้ ถ่ายด้วยแล้วจัดเลย ถ่ายด้วยแล้วจัดเลย มันเพลินมากเลยอ่ะ เพิ่งดูรายการมันดูแล้วสงสารพี่แจ๊ดมากอ๋อ ดูเพื่อความบันเทิงเด้อ รายการทุกอย่างเราทำมาเพื่อความบันเทิง
เจ็บไหมคะ
มันเพลินมากทอฝันลูก บ๊อบบี้สวัสดีครับ หล่อเลยโอ้มาทำอันนี้ทำ เลเซอร์หน้าใส ถ้าผมไปทำหน้าจะยุบลงไหม ต้องตัดกรามทิ้งเลยบ๊อบบี้
โบท็อกเลยค่ะ
โบท็อก พี่วิทย์สวัสดีครับ คุณพดุงก็ยังอยู่ร้านนั้นชุดใหญ่เลย <laughs> บ๊อบบี้ทำอะไรกินข้าวยัง บ๊อบบี้กินข้าวยังอยู่ไหน ดีใจจังพี่วันอ่านคอมเมนต์หนูรักพี่วันมากๆค่ะขอบคุณมากนะ พี่วันน่ารักตลอด FC ค่ะขอบคุณมากครับ บางทีไม่ได้อ่านชื่อใครต้องขอโทษนะ กล้องสวยมาก อ้าว เธอ ใครเนี่ยคุณกวางกล้องสวยมาก13นี้นะครับใครอยู่แถวรังสิตมาเจอที่ร้านนาวานะ กำลังจะกินจ้า ขอบคุณมากน้องเอิร์ธเอิร์ธสวัสดีน้อง น้องเอิร์ธมือเบส โฟกสีชมพู เจอแน่นอน เจออะไรอะคะ อยากเจอเหรอคะ
หนูว่าไม่เสร็จ
โอ้ยเพลินอะมันเพลินอะ เคยอยากจะปิดไลฟ์แล้วคือนอนหลับให้นวดอยู่เนี่ย นวดมันเพลินนะนี่ทุกคน
สำหรับคุณบอลพิเศษค่ะนวดมือด้วย
ฮะ มันเพลิน
ปกติจะลงแค่ทรีทเมนต์ค่ะปกติเราจะไม่มีการนวดมือแต่ว่าคุณบอลวันนี้พิเศษ ก็เลยนวดมือให้อีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้ดีมันเพลินมากมันเหมือนผ่อนคลายหน้าดีอะ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่เลยไม่เลยอะ นาวาไงครับอ๋อครับผม ขอบคุณมากนะคะ คนนวดหน้าจะรั่วเลย <laughs> คือเราก็ทำให้เขาหัวเราะผ่อนคลายแล้วแหละ ทำที่ไหนครับพี่บอลสุขุมวิทฮะ รัศภูมิคลินิก ก่อนนะโทษนะหนู เอาว่าไปเอา
ค่ะ
นี่ เนี่ยรัศภูมิ เปิด อันนี้เขาเรียกทำอะไรคะทำหน้าครับ
แรงไปไหมคะ
ดีเลย ลองมือถือตก
โอเค
มันจะหลับใช่มันเพลินอะ มันเพลินเลย
เดี๋ยวต้องไป consult หมออีกทีอาจารย์ให้
ใช่ อาจารย์ลงมาแล้ว
ใคร
อาจารย์ลงมาแล้วครับ
อาจารย์ลงมาแล้วเหรอ
อยู่ห้องข้างๆใช่ครับอาจารย์ลงมาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวคุณบอลแป๊บนึง
โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บ